ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า
สวัสดีครับ ผมโค้ชอันกับรายการช้อยนางรำความรู้คู่ความอร่อย ความอร่อยคู่คุณธรรม นั่นคือสโลแกนของพ่อของผม สันติเสวกวิมลหรือแม่ช้อยนางรำหากมีคนถามผมว่ามาบางแสนจะทานร้านไหนดี ร้านนติเป็นร้านแรกที่ผมจะคิดถึง ร้านนติเป็นร้านอาหารพื้นบ้านแต่รสชาติไม่บ้านเลยนะครับ ด้วยประสบการณ์ความชำนาญในการคัดสรรวัตถุดิบ บวกกับสูตรพิเศษในการทำอาหาร จึงทำให้ร้านอาหารร้านนี้รสชาติไม่เป็นสองรองใคร แล้ววันนี้ผมก็อยู่หน้าร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับพ่อของผมสันติสวิกมลและก็เจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณพ่อสันติเสวกวิมลนะครับตำนานความอร่อยนะครับ แล้วก็อยู่กับพี่เล็กนะครับ
สวัสดีค่ะ
ภรรยาของนัตตินะครับ ตัวจริงเสียจริงมาเองเลยนะครับ คุณพ่อครับทำไมถึงให้ป้ายเปิดพิสดารกับร้านนี้ครับ
ก็ต้องบอกก่อนว่าพ่อเป็นคนเมืองชล
ครับผม
รู้จักรสชาติของอาหารคนชลบุรี
ครับ
นติเป็นคนเมืองชล ดั้งเดิมเลย แล้วก็นติเนี่ยเขาไม่ใช่ธรรมดา แม่เขาเป็นแม่ครัวแล้วก็ออกตามงานวัดงานวาไปไหนนะนติก็ตามแม่เขาไป
ครับ ครับผม
ตั้งแต่เด็กๆก็เลยรู้ว่าอาหารชลบุรีน่ะมันเป็นอย่างไร ทั้งวัตถุดิบทั้งรสชาติ
ครับ ครับ
ก็เลยทำร้านขึ้นมา พ่อรู้ข่าวหลายปี10 กว่าปีคุณเล็ก
ใช่ค่ะประมาณ
10 กว่าปียังเป็นไม่ใช่เป็นร้านใหญ่โตอย่างเงี้ยเป็นเพิง
เป็นเพิง ค่ะ
อ๋อ
พ่อก็มากินก็อุ้ย นี่มันรสลิ้นคนเมืองชลเลย
ครับ
ของเมืองชลแท้ๆเพราะว่า พ่อบอกแล้วพ่อเกิดฝั่งธนแต่มาอยู่เมืองชลตั้งแต่เด็ก
ครับ ครับ
แล้วก็พอกินแล้วคิดถึงความหลัง ตั้งแต่ไข่แมงดา แกงคั่วสับปะรดไข่แมงดาเนี่ยเดี๋ยวนี้หากินยากมาก
ครับ
แต่นติเขามี แล้วก็ยังมีหลายอย่างอย่างเช่น ปลาหมึกน้ำดำ
หมึกต้มดำค่ะ
ปลาหมึกต้มหวานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ของโบราณเดี๋ยวนี้หากินที่ไหนไม่ได้แล้ว
ครับผม
ที่นี่ก็อร่อยรวมทั้งปลาไข่ปลาเรียวเคียวเรียวซิวหรือเรียวคิวก็เรียกกันไป
นะคะ
ก็อร่อยนะแกงโบราณเดี๋ยวนี้หากินไม่ได้อย่างนึงคือ มะระใช่ไหม
ออกมารับปลาดุก
ออมมะระปลาดุกนี่หายากมากเลย
โอ้โห ครับไม่เคยได้ยินเลยครับ
แต่เราใช้ปลาดุกทะเลหรือปลาดุก
ปลาดุกทะเล
มันผิดกับคนทางภาคกลางหมายว่าทาง
ครับผม อ๋อ
อยุธยาแถวราชบุรีเพชรบุรีราชบุรีเนี่ยก็จะอ่อมมะระเนี่ยเข้าใจปลาดุกนา แต่นี่ปลาดุกทะเล
อ๋อ
ก็คิดว่าเป็นร้าน เก่าแก่ของคนเมืองชลร้านหนึ่ง
ครับผม
ซึ่งเดี๋ยวนี้ร้านในเมืองชลเนี่ยหลายร้านเนี่ยเป็นร้านแบบคนรุ่นใหม่
ครับ
รสชาติก็ไม่ใช่รสของเมืองชล
ครับผมกลายไปหมดแล้ว
คุณเล็กพูดมาก
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็คุณเล็กนะครับหลังจากที่ได้ป้ายเปิดพิสดารมานะครับที่พ่อผมได้ให้มาทำให้ร้านเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็มีลูกค้าส่วนมากที่มาจากมาในร้านจะบอกว่าฟังจากวิทยุรายการคุณสันติมาอันเนี้ยก็เลยจะมาลองทานดูลองชิมดูค่ะ
อ๋อ ครับผม
แล้วผิดหวังไหม
ก็ feedback ดีค่ะ
ครับผม
<laughs>
ครับผมก็พ่อของผมนะครับก็คือจัดรายการนะครับ Active นะครับ99นะครับรายการชื่อรายการนะครับ Color of Life นะครับก็สามารถฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะครับเวลาบ่าย
ถึงศุกร์
2 โมงตรงนะครับผม
บ่ายสาม
ถึงบ่าย 3นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่เล็กนะครับจะให้
ครับ
ค่ะ
ณตินะครับสาธิตการทำนะครับ
ค่ะ
ทีเด็ดของร้านนี้เลยก็คือว่าแกงคั่ว
สับปะรดไข่แมงดาค่ะ
สับปะรดไข่แมงดานะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับคุณยี่หวายาหยีแม่ครัวตัวดีนะครับจะพาเราไปชมกันว่าการทำแกงคั่วสับปะรดไข่แมงดาเป็นยังไงกันบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะยี่หวายาหยีนะคะแม่ครัวตัวดีช่อง Choice Channel ค่ะวันนี้นะคะมาที่ร้านอาติค่ะวันนี้จะเข้าในครัวสาธิตเมนูเด็ดของร้านคือแกงคั่วสับปะรดใส่ไข่แมงดาค่ะไข่แมงดาที่นติตอนเช้าๆจะย่างเองนะคือนติเนี่ยเป็นเจ้าของร้านค่ะเมื่อกี้ที่เราคุยกันข้างนอกเนี่ยเป็นภรรยานะคะวันนี้มาดูวิธีการทำแกงคั่วสับปะรดใส่ไข่แมงดากับนติเลยค่ะตอนนี้คือใส่กะทิเข้าไปหัวกะทินะคะ
ครับผม หัวกะทิ
ผัดกับพริกแกง ค่ะผัดให้หอมหรือว่าแตกมันคะ
แตกมันครับผม
ค่ะผัดไปเรื่อยๆนะคะแล้วไข่แมงดาได้เราย่างทุกวันไหมคะ
ย่างทุกวันครับผม
ค่ะเราได้มาส่งของใหม่มาทุกวันเหรอคะอ๋อค่ะ มีตลอดทั้งปีไหมคะไข่แมงดา
<laughs> ทั้งปีครับผม
มีทั้งปีค่ะฉะนั้นถ้ามาร้านเนี้จะได้ทานทั้งปีนะคะ
<laughs>
เริ่มหอมแล้วค่ะยืนตรงนี้กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะกลิ่นพริกแกงเริ่มมาแล้ว เดือด อันนี้ก็คือถือว่ายังแกงแบบโบราณอยู่นะคะคือคนโบราณเนี่ยก็จะเอาหัวกะทิผัดกับพริกแกงค่ะซึ่งคนปัจจุบันเนี่ยเขาจะใช้น้ำมันผัดแต่จริงๆอะของโบราณจริงๆอะเขาต้องผัดแบบหน้าติผัดอะค่ะ
ไม่ได้ใช้กะทิกล่องนะ ครับผม
เนี่ยค่ะเริ่มปรุงรสนะคะจะมีเกลือน้ำตาลนิดนะคะ
น้ำตาลปี๊บนิดนึงครับผม
ใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึงค่ะ
แล้วก็น้ำปลา
น้ำปลาค่ะปลานะคะ
ไข่แมงดานี่อันนี้ไข่นะครับ
เนี่ย อันนี้ไข่แมงดานะคะนี่นะคะรสก็ฉ่ำมากเลยค่ะเขาเลือกสับปะรดได้ดีมากเลยค่ะอย่างเงี้ยสับปะรดจะหวานไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ อยากจะใส่ไข่แมงดาเข้าไปนะคะตอนนี้ สับปะรดค่ะ ใส่ไปด้วยกันก่อนแล้วค่อยใส่กะทิเพิ่มนะคะ
ครับผม
คือทุกอย่างก็คือเหมือนเดิมค่ะคือคนสมัยโบราณในครัวเนี่ยเขาจะไม่มีการตวงทั้งนั้นค่ะทุกอย่างก็คือกะเอาเองค่ะ อ๋อผัดให้สับปะรดพอนุ่มนิดนึง
ครับผม
คราวนี้เราจะเติมหัวกะทิ
เติมหัวกะทินะ
ดีมากเลยค่ะร้านนี้ยังใช้กะทิคั้นอยู่ค่ะไม่ใช่กะทิกล่อง
<laughs> ไม่ใช่กะทิกล่องเลย
ซึ่งความหอมกะทิคั้นกับกะทิกล่องจะต่างกันเลยนะคะ
ต่างกันเลยครับผม
อันนี้จะหอมและมันมากกว่าอร่อยกว่าเยอะ
เผ็ด
อืม น่าทานมากเลยค่ะตอนนี้
<laughs> ชิมด้วย
นะพ่อครัวทำอาหารทุกจานจะต้องออกเป็นรสลิ้นของพ่อครัวแม่ครัวร้านนั้นๆนะคะ
<laughs>
ทางเมืองชลก็จะออกหวานหน่อยใช่ไหมคะ คนชลบุรีเขาบอกว่า
บางอย่างนะที่ร้านบางอย่างไม่หวานนะ
เหรอคะอ๋อค่ะ ค่ะเริ่มจะได้ที่แล้วค่ะใกล้ได้ที่แล้วค่ะ
พร้อมแล้วครับผม
ค่ะพร้อมแล้วนะคะแกงคั่วนี่คือน้ำไม่ต้องเยอะมากใช่ไหมคะแค่แบบว่าพอประมาณ
ไม่ต้องน้ำขลุก
ได้แล้วค่ะจะเสร็จแล้วค่ะแล้วก็ใส่ใบมะกรูดเข้าไปแล้ว
พร้อมเสิร์ฟครับ
พร้อมแล้วค่ะตอนนี้จะเทใส่ถ้วยเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหตะกี้นะครับผมก็เห็นนะฮะการสาธิตการทำอาหารนะครับเมนูสูตรเด็ดที่นี่นะครับก็คือว่าเป็นแกงคั่ว
สับปะรดไข่แมงดา
สับปะรดไข่แมงดาครับตอนที่ผมดูนะอยากทานมากเลยคุณพ่อครับผม
ได้
แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันจะมาดูว่า ลิ้นของคนเมืองชลเนี่ยทานอาหารเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้ครับอาหารก็วางอยู่ตรงหน้าแล้วอย่างอลังการงานสร้างมากครับคุณพ่อเราจะทานกันหมดแล้วครับเนี่ย
ให้แม่เล็กเขาอธิบายทีละเมนูเพราะว่าเมนูพวกนี้เป็นเมนูอาหารคนชนโบราณโบราณซึ่งเดี๋ยวนี้
ครับผม
หากินยากร้านแม่เล็กเนี่ยนะหรือนติเนี่ยนะเขามีครบเลย
ครับผม ครับ โอ้โห
แม่เล็กเอาตั้งแต่ซ้ายมือเลย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ นี่คือแกงอ่อมมะระปลาดุกนะคะ
ปลาดุกทะเล
ค่ะเป็นปลาดุกทะเลนะคะ
ครับ
ค่ะส่วน อันนี้ก็คือ
บึงน้ำดำ
หมึกต้มน้ำดำค่ะเป็นหมึกกระตอยเป็นหมึกตัวเล็กนะคะหมึกกระตอยต้มน้ำดำค่ะ
ฮะ
แล้วก็นี่คือปลาต้มลูกคะน้านะคะ
ครับ
ปลาต้มลูกคะน้าค่ะเป็นเนื้อปลาเก๋านะคะ
ปลาเก๋า ครับ
ที่ร้านใช้เนื้อปลาเก๋าค่ะ
ครับ
แล้วก็
อันนี้
หมึกผัดหวานนะคะหมึกผัดหวาน
มีว่า ครับ อันนี้
ส่วนนี้แกงคั่วหน่อไม้ปลาเนื้อดำค่ะเป็นปลากระเบนนะคะ
ปลากระเบนฮะ
แล้วก็เป็น
อันนี้ที่เราดูถ่ายทำไป
ตัวนี้แกงคั่วสับปะรดไข่แมงดานะคะ
ครับผม
แล้วก็
อันโน้นก็ มี
ตรงกลางนี้ก็คือ signature ด้วยค่ะ
กากหมู
signature เหมือนกัน
กากหมูผัดพริกแกง
ผัดพริกขิง
โอ
ผัดพริกแกง
แล้วก็
้
และไข่ทอดไข่เจียวครับ
ไข่เจียวปูกระเทียมดองค่ะ
ครับผมน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ
ก็ แค่นี้ก็ สมควรกับการที่เดินทางมาทานร้านนติแล้วนะ
ครับผมใช่ครับ
แต่ท่านผู้ชมครับผมจะมีเซอร์ไพรส์อันหนึ่ง
ครับผม
ซึ่งหาทานยากมากเมื่อผมเด็กๆเนี่ยผู้ใหญ่บอกกินไม่ได้กินไม่ได้บอกกินไม่ได้กินแล้วไม่ได้เดี๋ยวเองฟิต
ครับ อ๋อ
<laughs> ฟิตยังไงก็คนชาวประมงเนี่ยเขาเอาปลาตัวนี้มาจากทะเลนะ
ครับ ครับ
เอามาแล่ๆแล้วสะบัดกับน้ำทะเลเลย
ค่ะ
ครับ
แล้วมาพร่า ท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องเป็นเมนูเปิดพิสดารเลยนะครับเขาเรียกว่าพร่าปลากุแล
ค่ะ
สดๆเลยนะครับ
โอ้
เนื้อปลา มันหวานมากเพียงแต่ว่า
เนื้อปลาดิบค่ะ
ครับ
ก้างมันเยอะไปนิดนะครับ
ค่ะค่ะ
เนี่ยญี่ปุ่นเห็นแล้วชอบใจเลย
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
ครับเป็นอาหารอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รู้จักเมนูพิสดารนี่นะครับคือพร่าปลากุแลของอานาตินะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
เอาละครับลองทานดูกัน
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราลองมา
ครับเชิญเลย
ดูว่าคนเมืองชลนะครับมี รสชาติเป็นยังไงนะครับสำหรับอาหารนะครับ
พ่อต้องขอปลากุลาไม่ได้กินนานแล้วกินตั้งแต่เด็กๆลงเรือนี่นัตตินี่ก็เอาเรือออกทะเลเองเลย
ครับผม
ค่ะ
<laughs> เอาว่าไปลูก
อ๋อ
ค่ะ
ครับผมก็เดี๋ยวเราลองมาทานเมนูแรกกันดูนะฮะโทษนะครับ
ค่ะ เผ็ดนะคะ
ปลากุแล
<laughs> เผ็ดเปรี้ยว
อืม
เธอไม่รู้จักหรอไม่เคยกินเนื้อปลาเนี่ย
ไม่รู้จักไม่เคยทานเลยครับ
ลองดูได้เลยค่ะ
ครับ
อืมเผ็ดเปรี้ยว
อือหือ
รสต้องรสจัด นานี่ปลาเก๋าสดยัง
แล้ว ไม่คาวเลยนะครับ
<laughs> ไม่คาว
ไม่เก๋า
ไม่คาวเลย
ปลาเก๋าสดมากเลยนะ
ครับ
แต่ขอ
ขออะไรดีคะ
ตักไอ้สับปะรดให้พ่อหน่อย
สับปะรด
รสนะครับ
คิดถึงย่า กินแล้วคิดถึงย่าย่าทำให้กินตอนเด็กๆ
อันนี้เป็นแกงคั่วสับปะรดไข่แมงดานะครับ
ค่ะ
ไข่แมงดาสมัยก่อนสับปะรดที่ดีต้องสับปะรดศรีราชา
ครับ
ค่ะ
เขาเรียกสับปะรดปัตตเวีย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้หายากนี่ยังสับปะรดศรีราชาป่ะ
ครับ
ศรีราชา
ศรีราชาเลยนะ
อร่อยมากเหมือนกับแบบความเปรี้ยวของสับปะรดมันไปเข้ากับได้ดีกับไอ้ ไข่แมงดา
ความหอมของไข่แมงดา
อืม
มันหอมไข่แมงดานี่มันแล้วก็หอม
ครับ
เพราะว่า ไข่แมงดากับไข่คาเวียร์เนี่ยนะ
อ๋อครับ
เพราะเอาไข่แมงดาว่ะ
ครับอ๋อครับผม
ไข่แมงดาที่ร้านย่างเองนะคะไม่ได้ซื้อมาถ้าซื้อมาฟิตนั้นจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับผม
อันนี้ย่างเป็นตัวเลยค่ะเช้ามาก็จะเอามาย่างกันเอง
อืม
แล้วชัวร์เลย
ครับ
ถ้าไม่ใช่คนทะเลเนี่ยทำไม่เป็น
ครับผม
เบอร์เอาตัวเฮรา
ใช่ค่ะ
ตัวเฮรากินไม่ได้นะไข่เฮรากินไม่ได้เลย
ครับ เหรอครับ
ต้องไข่แมงดา
อืม
ตายเลยค่ะเห็นแล้ว
ผมสงสัยอีกอย่างหนึ่งว่าทำไมแบบแกงกะทิค่อนข้างที่จะเยอะครับ
ที่ร้านเหรอคะ
ใช่ครับ
คือเจ้าของร้านหัวโบราณ
อ๋อเป็นอาหารโบราณ
<laughs> คนโบราณชอบทานอาหารที่มีกะทิเยอะ
กะทิ
อืมครับผมก็จะเอาเป็นกะทิก่อนหมด
ค่ะ
ไม่ทานแล้ว
ก่อนไหมครับ หรือว่าจะทาน
พ่อขอกากหมูดีกว่า
เอากากหมูนะครับ โอเค
ชื่นใจ
ครับ
เชงเชงอะไรเนี่ย อันเนี้ยต้มเนี้ยเป็นของคนจีนเขามาสอนเรา
ค่ะ
คนจีนกินกันอานะ แล้วเรากินเป็นแบบ ลูกสมอเขาเรียก
ค่ะ
ลูกคะน้าเขาเรียก
อืม ครับ
ถ้าเป็นผักๆเขาเรียกคะน้าชาย
ครับ
โอเค
ครับผม
แต่นี่ชื่นใจ
อันนี้ก็เป็นกากหมูนะฮะ
ค่ะ จะออกหวานนะคะ
ก็จะออกหวานๆครับอันนี้ต้องทานกับข้าว
หวาน ค่ะ ค่ะ
ใช่
ถึงจะอร่อยครับผม
ข้าว
คนบุรีทำกับข้าวจะติดหวาน
ค่ะ
อืมแต่เห็นเขาบอกว่าหวานคนเมืองชลเนี่ยก็ไม่เหมือนกับที่อื่นไม่เหมือนกับแบบคนเมือง
ค่ะ
ไม่เหรอ
เพชร ครับ
เพชรจะหวานกว่าชน
ครับ
แต่เพชรกับชนอยู่ตรงข้ามกัน
ค่ะ
ทะเลตรงข้ามกัน
ค่ะ
อ๋อ
อาหารคล้ายๆกัน
ครับ
พ่อเนี่ยอยู่เมืองชนตั้งแต่เด็ก
ครับ
แล้วพ่อก็ไปโตเมืองเพชร
ครับ
พ่อรู้
อืม
พูดตรงๆคนเมืองเพชรอย่าโกรธกัน
ครับ
เมืองเพชรเขาก็อร่อยของเขา
ครับ
แต่พ่อติดลิ้นเมืองชน เนี่ยรสเนี่ยรสพ่อเลย
อืม แบบนี้เขาเรียกว่าหวานปลายลิ้นไหมครับ
ไม่หวานได้ลิ้นแล้ว อันนี้หวานโคนลิ้นเลย
หวานโคนลิ้นใช่ไหมครับอ๋อ
อืม
หวานอร่อย <laughs> เพราะว่าไม่เคยเหลือเลยค่ะกากหมูจะต้องหมดก่อน
อร่อยครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีกเมนูนะครับนั่นก็คือไข่เจียวปูกระเทียมดองนะครับโอ้โหปูแบบ
นี่ไข่เจียวปูกระเทียมดอง
ท่านผู้ชมดูฮะ เป็นแบบชิ้น
ไข่ใส่ปูด้วยเหรอ
ใหญ่มาก
ไม่ใช่เป็นไอ้นี่ค่ะเนื้อกล้าม
เนื้อกล้ามปูเลยเหรอครับ
เนื้อกล้ามอ่อน
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ย
โหนี่พันกว่าหรือเปล่า
อะไรคะ
เห็นใหญ่อะไรที่เขาขาย 1,300มันนะ
อ๋อไม่ค่ะ
อ๋อ
<laughs> ไข่เจียวปูพันกว่า
ค่ะไม่ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ไข่เจียว
อันนี้จานนี้120 บาท
โอ
120 บาทฉะนั้นแล้วนะครับคนที่มาทานร้านนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะแพงเลย
้ ขอ
ค่ะ
นะครับ
ซอสเยอะเหรอ
อาหารไม่แพงค่ะ
นี่ อันนี้เป็นซอสศรีราชาครับ
ศรีราชาค่ะใช้ของสีไอ้นี่เลยค่ะ
อ๋อครับ
มันอร่อยนะคะซอสศรีราชา
ก็ต้องกินกับไข่ไง
ค่ะ
เราคนเมืองชลเรารู้
ครับ สำหรับวันนี้นะฮะ เราก็ต้องขอตัวนะครับไป ทานกันให้เต็มที่ก่อนนะครับผมยังไงก็ฝากรายการของเราด้วยนะครับสามารถติดตามได้ที่นะครับ YouTube นะครับเราจะมี YouTube Channel นะครับชื่อว่าแม่ช้อยนางรำนะครับเปิดพิสดารนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ลิ้นแม่ช้อยปากแม่ช้อยอร่อยเหาะนะครับสันติเสวกวิมลนะครับเราขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม
แต่อย่าลืมบอกของร้านนักกิจเขาอยู่ที่ไหนนะ
อ๋อครับ
อยู่หลังมหาวิทยาลัยบูรพา
ครับ
หาใครก็รู้จัก
ครับผม
หารู้จักหมด
ครับสำหรับคนที่จะมานะครับผมก็มาได้นะครับจริงๆแล้ว search ใน Google ก็ได้แล้วว่าร้านนติ
ร้านนติ
อันวนนภา
หาดวอนนะครับก็คืออยู่หลังมอบูรพาครับมาง่ายนะครับอยู่ติดริมถนนเลยสำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณเจ้าของร้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณเล็กครับขอบคุณนักกิจ
ขอบคุณครับ ที่ ทำอาหารอร่อยๆอย่างนี้ให้เราพวกเราทานนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ